สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอะตอมแล้วก็ช่างเสียบปลั๊ก และหน้าฝนแบบนี้ฝนตกฉ่ำๆทุกวันเลยค่ะทุกคนตากผ้าก็ไม่แห้งแต่วันนี้นะคะตอมมีตัวช่วยกับนี่เลยค่ะ Xiaomi Smart Dehumidifier ขนาด 22 ลิตรค่ะหรือเรียกง่ายๆนะคะเครื่องลดความชื้นนั่นเองค่ะทุกคนกับบรรยากาศแบบนี้นะคะฝนตกอับชื้นตัวนี้นะคะสามารถเป็นตัวช่วยของทุกคนได้ค่ะทั้งเงียบฉลาดแถมควบคุมผ่านแอปได้อีกด้วยเดี๋ยวมารู้จักตัวนี้กันเลยค่ะ ตัวเครื่องนะคะหน้าตาสวยมินิมอลสุดๆค่ะไม่ว่าจะวางตรงไหนภายในบ้านนะคะก็เข้ากับทุกโทนแน่นอนส่วนน้ำหนักเครื่องนะคะประมาณ 12.5 กิโลกรัมค่ะทุกคนแต่ไม่ต้องกลัวว่าจะหนักเกินไปสำหรับสาวๆหรือเปล่าตัวนี้นะคะมีล้อภายในตัวถึง4ล้อเลยค่ะทุกคนเคลื่อนย้ายง่ายสุดๆเลยในส่วนของด้านบนนะคะมีปุ่มควบคุมค่ะแล้วก็จอแสดงผลด้วยเราสามารถเลือกโหมดการใช้งานได้อีกด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆสำหรับตัวนี้บ้าง ในส่วนของหน้าจอนะคะก็จะมีตัวเลขขึ้นเลยค่ะปริมาณความชื้นที่อยู่ในห้องเราตัวนี้นะคะจะเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะเราสามารถดูได้ผ่านหน้าจอเลยหรือแอปพลิเคชันก็ได้ค่ะและตัวนี้สามารถเลือกโหมดต่างๆผ่านหน้าจอหรือแอปพลิเคชันก็ได้เช่นกันค่ะสำหรับโหมดการใช้งานมี3โหมดให้เลือกค่ะทุกคนโหมดแรกนะคะเป็นโหมดอัจฉริยะปรับความชื้นให้เหมาะสมอัตโนมัติเลยค่ะตามสภาพอากาศห้อง2ค่ะเป็นโหมดตากผ้านะคะตัวนี้จะช่วยทำให้ผ้าแห้งเร็วขึ้นไม่มีกลิ่นอับสามารถตากผ้าในบ้านได้อย่างสบายใจเลยค่ะแม้ในวันที่ฝนตกสำหรับโหมดการนอนหลับนะคะตัวนี้เงียบสุดๆค่ะอะตอมวัดได้ประมาณ 40 เดซิเบลค่ะทุกคนแต่ถ้าตามสเปคนะคะเขาเคลมอยู่ที่ 35.5 เดซิเบลการนอนหลับนะคะก็สามารถนอนหลับได้สบายนะคะไม่ได้ถือว่าเสียงดังขนาดนั้นค่ะ เรามาเริ่มทดสอบกันนะคะอย่างแรกก็ต้องลองไปตั้งเครื่องภายในห้องน้ำนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ฝนตกหนักมากค่ะทุกคนซึ่งเราไม่สามารถตากผ้าปกติได้แล้วเราจะมาลองแขวนดูนะคะว่าใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ผ่านเวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะทุกคนและความชื้นจาก 66 ลดเหลือ 47 เลยค่ะผ้าก็เริ่มแห้งขึ้นค่ะไม่อับชื้นด้วยไม่มีกลิ่นเลยถือว่าความชื้นลดลงในระดับหนึ่งเลยค่ะและแถมน้ำในถังนะคะก็ทำให้เราได้เห็นว่าความชื้นเนี่ยมาอยู่ในถังน้ำนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
Okay.
ความชื้นในบ้านมากๆก็ไม่ดีเลยค่ะทุกคนถ้าอยู่ในแรง 30-60% นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นความชื้นปกติภายในบ้านค่ะ แต่ถ้าเริ่มมากกว่า 60% ขึ้นไปใช่ไหมคะทุกคน อาจจะก่อให้เกิดเชื้อราและปัญหาสุขภาพตามมาได้เลยค่ะ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะคะจะใช้งานกับแอปพลิเคชัน Mi Home ค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะจะขึ้นมาเลยเป็นเครื่องลดความชื้น เชื่อมต่อ Wi-Fi ค่ะ แล้วก็รอโหลดสักพักนะ โหลดสำเร็จนะคะ เราก็ตั้งค่าห้องได้เลยว่าเราอยากวางไว้ห้องไหนค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อนะคะ และเราก็สามารถดูหรือควบคุมทุกอย่างภายในแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ อย่างเช่นห้องนี้ค่ะ เราสามารถดูอุณหภูมิภายในอาคารได้ด้วยอยู่ที่ 23 องศา และความชื้นนะคะอยู่ที่ 58 องศาค่ะ เราสามารถควบคุมเปิดปิดภายในแอปพลิเคชันได้เลย หรือเลือกโหมดต่างๆก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะโหมดอัจฉริยะ หรือโหมดพักเครื่อง หรือโหมด Sleeping นั่นเอง และอีกโหมดหนึ่งนะคะ เป็นการตากผ้าค่ะ ทุกคนเราสามารถเลือกได้เลย เราสามารถตั้งค่าความชื้นเป้าหมายที่เราต้องการได้ อย่างอะตอมเนี่ยตั้งอยู่ที่ 40% ก็คือชื้นน้อยที่สุดเลยค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา นอกจากนี้นะคะ เราตั้งค่าการปิดเครื่องได้ด้วย เราสามารถตั้ง 2 ชั่วโมงนะคะ หรือว่า 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงได้เลย หรือว่าถ้าอยากตั้งเวลาเป็นเวลา time zone ปกตินะคะ อยากปิดสักเที่ยงอย่างนี้เราก็สามารถตั้งค่าได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีโหมดล็อกป้องกันเด็กอีกด้วย และโหมดความสว่างนะคะ ก็สามารถตั้งค่าได้ค่ะ เวลานอนนะคะ ไม่ชอบแสงเราก็สามารถปิดได้เลยค่ะ เลือกความสว่างได้ ปิดสว่างมากสว่างน้อยตามใจเราเลยค่ะ และอีกการทดสอบหนึ่งนะคะ เราจะมาวางไว้ที่ห้องเก็บของค่ะ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่ามีทั้งคอมทั้งโน้ตบุ๊กกล่องเกิ่งมากมายเลย ตัวนี้นะคะ สามารถป้องกันเชื้อราและกลิ่นอับได้ดีมาก เราจะใช้ที่ไหนนะคะ เราก็สามารถวางได้เลยทุกคน และถ้าไม่อยากคอยเทน้ำจากถังนะคะ ก็ต่อท่อระบายน้ำได้เลย ไม่ว่าจะไปวางไว้ในห้องซักผ้านะคะ หรือห้องครัว ถ้าต่อท่อได้สามารถต่อท่อได้เลย แต่ถ้าไม่สะดวกนะคะ ใช้ถังเก็บน้ำเหมือนเดิมได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะทำงานต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงไม่มีสะดุดแน่นอน เครื่องลดความชื้นตัวนี้เหมาะกับใคร อยากแนะนำทุกคนเลยนะคะสำหรับบ้านที่มีเด็กเล็กก็ได้ค่ะ หรือบ้านที่มีความชื้นสูงๆค่ะ ไม่ว่าจะคอนโดหรือบ้านทาวน์โฮมนะคะ บ้านเดี่ยวก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ หรือบ้านที่มีวอลเปเปอร์นะคะ กลัวเชื้อราขึ้นตัวนี้ตั้งไว้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงสำหรับข้อดีตัวนี้นะคะตอมทดสอบมาแล้วทุกคนอยากบอกทุกคนว่าตัวนี้ลดความชื้นได้จริงค่ะ สะดวกในการใช้งานเคลื่อนย้ายสะดวกนะคะเพราะมีล้อในตัวอีกด้วย แถมเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ เราสามารถดูความชื้นแบบเรียลไทม์ได้เลยค่ะทุกคน และข้อสังเกตนะคะ ตอนนี้มีข้อเดียวเลยค่ะทุกคน ขนาดเครื่องนะคะ ค่อนข้างใหญ่นิดนึง อาจจะต้องวางแผนในการจัดวางนิดนึงค่ะทุกคน และนี่คือทั้งหมดของ Xiaomi Smart Dehumidifier ขนาด 22 ลิตรค่ะ ในราคา 6,999 บาทค่ะ ถ้าใช้โค้ดลดนะคะ ตอนนี้เหลือ 5,870 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน เหมาะมากๆเลยค่ะ กับการที่กำจัดความชื้นภายในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะมีเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงนะคะ หรือว่ากระเป๋าอยากตากผ้าภายในบ้านตัวนี้ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะตอมก็ต้องลาไปก่อนค่ะกับช่องเสียบปลั๊กบ๊ายบาย